เหนื่อยชิบหาย ใครบอก แม่บอกว่าอะไรนะ แค่นิดหน่อยเอง
ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้า ตีสี่ห้าสิบเก้า เดี๋ยวเราจะ มุ่งหน้าไปที่อุทยานแห่งชาติรามคำแหงจังหวัดสุโขทัย
Lunch dates.
อุทยานแห่งชาติรามคำแหงอีกสี่กิโลเมตรเราก็จะถึงแล้วนะ
Sister doesn't like me much. Your father thinks that I'm a nut. Your son and daughter just don't wanna choose. Think it's time to get away and see. There's a big old world and it's calling you and me. Seattle's cold and I don't like New Orleans. There's a place I know would fit for you and me. Let's go to Carolina. We could start a new life. Already my best friend. Why don't you be my new wife? I don't like living. You don't have much to trust in. You're scared to love again. I don't wanna miss a blessing. Carolina.
ถึงแล้ว อุทยานแห่งชาติรามคำแหง
Carolina.
ก็จะมีเต็นท์มีผ้าห่มและมีอะไรให้อีกครับ
The weather's nice and
ของเราจะมีเต็นท์มีถุงนอนมีผ้าห่มมีแผ่นรองนอนค่ะ
Home isn't
ส่วนมากจะใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงครับไปถึง
อืม แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะถ้าพักระหว่างทางมากมันก็จะใช้เวลามากอะค่ะ
พรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
วันนี้
วันเนี้ยถ้าเกิดพระอาทิตย์ตกอ่ะไปดูเขาแม่ย่าใช่เขาแม่ย่าถ้าเกิดพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยไปดูผานาลายที่เขาดูทะเลหมอกที่เป็นชะง่อนผาออกมาน่ะผานารายณ์
เขาแม่ย่าเสิร์ช เขาพระอาทิตย์ อ๋อ ผานารายณ์
แม่ย่า
ใช่วันนี้เราไม่ต้องไปผานาลายณ์เราจะไปดูเราขึ้นไปไปดูพระอาทิตย์ตกเขาแม่ย่า
พระอาทิตย์ตก
เขาแม่ย่าพระอาทิตย์ตก
พอ อ่าเพราะตอนเช้าเราก็ไปดูผานารายณ์
เขานารายณ์
ยินดีต้อนรับผู้พิชิตยอดเขาหลวงสุโขทัยเราจะเข้าในช่องทางนี้แล้วก็จะเดินไป
ครั้งแรก
เตรียม ครั้งแรกเลยเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม นี่นะครับประตูทางเข้า ที่เราจะขึ้นไปบนเขาหลวง ในวันนี้นะน่าจะใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมง แล้วไปดูกันว่าข้างบนเป็นยังไง ไปเราไปกันดีกว่า ดูความชัน โอ้โหชันมาก เมื่อวานมีฝนตก ก็เลย ทางจะชันหน่อยแล้วก็ลื่นนิดนึงต้องเดินอย่างระมัดระวัง
I will never forget that day. Thought it was over.
ชันจริงฮะแล้วดูข้างบน โอ้โห จุดพักแค่แรกนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบเมตร เดินมายังไม่ถึงครึ่งกิโล ความชัน ชันมากๆ โอ้โห แล้วดู ตอนนี้เรามาถึงจุดพักที่สองนะ จุดพักสมพงษ์ระยะทางที่เดินมาก็แปดร้อยยี่สิบห้าเมตร ถึงที่พัก สามจุดเจ็ด กิโลก็น่าจะเหลืออีกประมาณ สามกิโลเมตรฮะ นี่ ไหวไหม โอเคนะ โอเคครับ โอเค ครบหนึ่งกิโลแล้วนะ ต้นประดู่ใหญ่ ระยะทางสะสมที่เดินมาคือ หนึ่งกิโลเมตรครับ
Don't let anyone make it rough. And when you have your first breakup, I hope your blessings overflow. Make sure your candle
กิ้งกือที่นี่ตัวใหญ่มากฮะ ดูจากนิ้ว ใหญ่จริงๆฮะ เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยชิบหาย ใครบอก แม่บอกว่าอะไรนะ แค่นิดหน่อยเอง เดินสบายสบาย
เสียงแมลงหรือหูวิง ออกมาแล้วฝนตก
ใช่
<laughs> ฝนตกฮะ อันนี้อยู่ในดงไผ่ อยู่ในกอไผ่ใต้กอไผ่ น่าจะประมาณเกือบครึ่งทางแล้ว นี่ ฝนตกนะพาแบบลำบากไปใหญ่เลย อ่า หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร
มันขึ้นมาหนึ่งจุดสี่เองเห็นป่ะ
อ่า ม มอีหก หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร ยังไม่ถึงครึ่งทาง
โคตรเหนื่อยเลยเมื่อกี้ชันมากเลยนะ
ยังไม่ถึงครึ่งทางอ่ะ มันจะอยู่ตรงนี้ อ่า นี่ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร เราเดินมานึกปุ๊บ ปุ๊บ หนึ่งจุดสี่ ละ ต่อไปเป็น หนึ่งจุดหก ครับ อีก สองร้อย เมตร เรา สามจุดเจ็ด กิโล เราจะถึงที่พัก เหนื่อย ถึงจุดชมวิวแล้วนะฮะ เดินมา หนึ่งจุดหก กิโล ปลายทางที่พักจะ สามจุดเจ็ด กิโล เหลืออีก สองจุดหนึ่ง กิโล ก็เกือบครึ่งทางแล้วนะฮะ จุดชมวิวก็จะเป็นวิวแบบ ลองดูวิวนะตอนนี้เราก็มาถึงจุดแวะพักตะเคียนคู่ ระยะทางสะสมที่เดินมาตอนนี้ หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตร ก็เลยครึ่งทางมานิดนึงนะครับ ใช้เวลาไปประมาณ สองชั่วโมงเกือบครึ่ง นี่ แต่แฟนผมไม่ไหวแล้ว อ่ะ สู้สู้สู้ โอเคฮะ
Hey, I don't know if you're listening to the things I say.
ตอนนี้เราก็มาถึงน้ำดิบผามหาดนะ จุดเติมน้ำ ตอนนี้น้ำดิบผามหาดนี่ เดินมาได้ สองจุดสาม กิโลละ เหลืออีก หนึ่งจุดสี่ กิโลนะ เหลืออีก หนึ่งจุดสี่ กิโล ดูว่าจะถึงกันกี่โมงนะ จุดพัก ส่วนคนเดินมาด้วย
เออ
I can't let you go. Even though I know you're never coming back home.
ตอนนี้ก็อยู่ที่ชานเบิกไพรนะฮะ เดินมา สองจุดเจ็ด โลละ เหลืออีกกิโลหนึ่งก็จะถึงที่พักแล้วนะครับ ตั้งแต่น้ำดิบผามหาดเนี่ยมาถึงชานเบิกไพรทางไม่ค่อยชัน ถือว่ายังเดินสบายครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเดินชันมาก เหลืออีกหนึ่งกิโลนะครับ เราจะถึงยอดเขาหลวงแล้ว
เออ
มาจากไหนเนี่ย หลังจากเมื่อกี้ไม่ชันนะฮะ มันหลอกให้เราตายใจ <laughs> ตอนนี้ถึงไทรงามแล้วฮะ สามกิโลเมตรที่เราเดินมาเหลืออีกเจ็ดร้อยเมตรครับ เริ่มชันขึ้นเรื่อยๆอีกแล้วนะ
มะไฟป่า ปกติมะไฟมันสีอะไร ข้างใน
สีขาว
อืม แต่อันเนี้ยไม่ใช่สีขาวไง ดูดิ
สวยฮะ
สีม่วง รสชาติมันจะอมเปรี้ยวๆหวานๆ ข้างในมันมีสองฝั่งนะ เห็นปะเนี่ย แต่เนื้อข้างในก็ยังเป็นสีขาว เมื่อกี้พี่ที่นำทางมา เข้ามาฝาก
หาบหาบพี่หาบ
พี่หาบ
อืมเขาไม่ได้นำทางเราอะเดินของเราเอง
เราไปเดินช้าพี่เขาแซงไปแล้ว เขาขึ้นที่หลังเราด้วย อร่อยอ่ะ อืม เห็นไหมสีม่วง
ตอนนี้ก็ได้มาถึง จุด ป่องนางนาคนะครับ อีก สี่ร้อย เมตรก็จะถึงที่พักแรมแล้วนะครับ แต่ถึงความเป็นจริงแล้ว ผมจะขึ้นไปอีก หนึ่งกิโลเพื่อไปถ่ายพระอาทิตย์ตก หวังว่าคงจะทันนะครับ ตอนนี้มาถึงจุดพญาแล่นเรือนะ อีก สองร้อย เมตรเราจะถึงค่ายพักแรมกันละ ถึงยอดแล้วนะ อีก สองร้อย เมตร ชันพอสมควร ทางขึ้นข้างหน้า น่าจะใช่นะฮะ จุดที่พัก ชันมาขนาดนี้ ก็ไม่มีอะไรให้กลัวละ ข้างหน้าเป็นที่พัก นี่ฮะ คนตามมา ใกล้จะสำเร็จแล้ว เส้นทางแห่งแสงสว่างของเรา
But I need you around.
ต้องสปีดไปเขาแม่ย่านะฮะ เนื่องจากใกล้หกโมงแล้ว อีก ยี่สิบนาที หกโมง ลุย ตอนนี้เราเข้าป่ามาคนเดียวนะครับ มาดูพระอาทิตย์ตก จะทันหรือเปล่า ลึก ก็เดินไปอีกประมาณสัก ห้าหกร้อยเมตรนะฮะ ก็จะเจอ <coughs> ที่จุดชมพระอาทิตย์ตกนะครับ เรียกว่าเขาแม่ย่านะ ถึงแล้วนะฮะ ลมแรงมาก
I love talking on.
หมอกเพียบ เดี๋ยวเรามาดูพระอาทิตย์ตกกันนะ
But hey, I just can't wait to have you home.
ตอนนี้กลายเป็นหมอกไปหมดแล้ว ไม่เห็นเลยเลย หมอกมาไม่เห็นเลยเลย
Hey, we both know that this is right. So hey, why should we wait another night? Oh, I'm
พระอาทิตย์ตกเราไม่สำเร็จนะครับ เนื่องจากหมอกเยอะมาก แล้วพอพระอาทิตย์ตกไปแล้วหมอกก็หายไป พรุ่งนี้เช้า เอาใหม่ ตอนพระอาทิตย์ขึ้น จะทันหรือเปล่า จะเป็นอีกจุดหนึ่งพรุ่งนี้เช้า เราเดินกลับที่พักกันดีกว่า เริ่มมืดแล้ว เดี๋ยวมันจะน่ากลัวเกินไป มืดเลย มาถึงที่พักแล้ว โอ้โห ไข่กรอบดีจัง เดี๋ยวเราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ผานาลายกันนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณตีห้านิดๆละ เดี๋ยวเราไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวไม่ทันพระอาทิตย์ขึ้น
I'm beginning to think the storm that shook me wasn't the ending. That maybe saving she's hiding inside the breaking, in the aching. I'm feeling the weight of love and the emptiness when you lose it. But I won't trade my life to feel safe, so I choose love. I choose love. Oh, this heart is still beating.
Just got to breathe in, breathe out.
มันก็ถึงเวลาละที่เราต้องลงนะครับ แปดโมงสิบสองนาที หลังจากเราที่ถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นไป
เอาขยะ
ก็ที่นี่นะฮะ ก็จะมีขยะ ที่เราขึ้นมาเราก็ต้องเอาลงไปด้วย เป็นไงขาลงเป็นไงบ้าง
สบายสบาย
<laughs> ตอนลงนี้ต้องระวังมากกว่าตอนขึ้นนะ เพราะตอนลงลื่น มันค่อนข้างชัน
ใช่
แต่ตอนขึ้นอ่ะเมื่อย
ถ้าเวลาลงอ่ะ คือแบบอาจจะต้องก้าวเล็กๆอ่ะ
เออ ใครที่นำของกินมาก็เอาขึ้นมาได้นะ เพราะข้างบนมีแค่ไข่เจียวกับไข่ดาว
ใช่
แต่นำของกินมาก็คือเขาจะมีถุงดำให้คนละใบ
เออ
มีถุงดำให้ใบหนึ่งอ่ะ ให้เราใส่ แล้วก็เอาชั่งน้ำหนักก่อนลง แล้วก็พอลงไปถึงข้างล่างเขาจะชั่งน้ำหนักอีกทีหนึ่งเพื่อคืนเงินค่ามัดจำถุงขยะนะครับ วันหนึ่งนี่เดินขึ้นเดินลงประมาณกี่รอบครับพี่
ผมวันละสองรอบนะครับ
อ๋อวันละสองรอบใช่ไหมฮะ
ลงไปแล้วขึ้นไปเนี่ยวันนี้ก็ขึ้นมาอยู่
อืม
เดี๋ยวไข่
<laughs>
ไข่มาทอด
อ๋อ
ที่นักท่องเที่ยวเขากลัวป่าไม้ว่า เราไม่ว่าเรากินได้ของกิน
ออกไหมลง อ่า มาแล้วมาแล้ว ขอบคุณครับลุง เสียบเข้าเลยแหม แหม ทุลักทุเลมาก ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ โอเคครับ จบทริปเขาหลวงนะครับ
I treat your mother like she's made of gold. After all she brought you here. And if you're lost, go see the ocean.